บาคาลาบาคาลาเทพเจ้าลาบาคาลา
ใจเย็นๆ
โอ้ยคุณบิวครับเดินช้าๆหน่อยสิครับ
เออใช่ดิบิว
โอ้ย
เธอก็เดินให้มันเร็วขึ้นดิ
วันนี้กับข้าวเป็นไรอะครับผมหิวข้าวมากเลยอะ
แล้วจะไปรู้ไหมคิดว่าเป็นไรล่ะ
เด็กๆ
สวัสดีค่ะครูมิตร
ไม่ต้องสวัสดี วิชาวันเนี้ยมันจะต้องเป็นวิชาที่สนุกมากแน่ๆเพราะมันเป็นวิชาของ
ครูมิตร
ใช่ <laughs> เพราะฉะนั้นกินข้าวเสร็จตามไปเจอครูที่ห้องนะ
ครับค่ะ วันนี้ครูเขาดูคึกคักเป็นพิเศษนะ
แหมก็เป็นครั้งแรกนี่ครับที่ครูเขาจะได้สอนวิชาดนตรีขับร้องของครูเขา ผมเองนะครับก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครร้องเพลงเพราะที่สุดในห้อง
อาจจะเป็นฉันก็ได้
จริงเหรอครับ ขอโทษครับ ไปได้แล้วหิวข้าวอ่ะ A B C D E F G H I
เสียงห่วยแตกว่ะ
แกร้องอะไรของแกวะ
โหร้องก็ไม่เป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าแหกปากกันรู้ไหม
ใช่นี่ถึงขั้นที่พวกฉันเนี่ยต้องตามมาให้แกเพื่อหุบปากเลยนะ
เปล่านะ
หยุด แหกปากคือแหกปาก
แล้วอย่างหนึ่งเราไม่ได้ห่วยแต่
หยุดอย่าเถียงดิวะ คือมันแหกปากจะน่ารำคาญด้วยเพื่อน เข้าใจใช่ปะ อ่ะเอาคืนไปด้วย ไปเดี๋ยวพวกเรา let's go ว่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P
เป็นไรอะแม็กทำไม แปลกๆ
เราไม่อยากเข้าเรียนเช้านี้
วิชาดนตรีอะนะไม่ชอบเหรอ
เออหรือว่าเล่นดนตรีไม่เป็นหรือเปล่าครับ
ถ้าเล่นไม่เป็นครูเขาก็คงให้ร้องเพลงแหละมั้ง ไม่เป็นไรเลย
แต่ผมก็เล่นดนตรีไม่เป็นแล้วก็ร้องเพลงไม่เป็นเหมือนกันล่ะครับ
โทษครับ เราก็ไม่ทั้งสองอย่าง และ เราไม่อยากเข้าเรียนด้วย
แต่วิชานี้ ครูมิตรเป็นคนคุม ดังนั้นหมดสิทธิ์โดด หกมาแล้ว
คลาสนี้คือคลาสเรียนดนตรี Music เพราะฉะนั้นทุกคนในคลาสนี้ ก็จะได้เล่นดนตรี และก็จะได้ร้องเพลง and put and up and beat and sitting
คุณแม็กไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมเองก็ร้องเพลงไม่เป็น
เฮ้ย ไม่เสียเวลาเรามาเริ่มทำการ test กันเลยดีกว่า เดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังก่อนรอบหนึ่งรอบแรกนะ และหลังจากนั้นทุกคนก็จะต้องร้องตามใครร้องผิด <laughs> ไม่เป็นไร ใครร้องเพี้ยนก็ไม่เป็นไร เพราะการออกเสียงมันคือการแสดงออก ฉะนั้นปลดปล่อยพลังออกมา ปลดปล่อยออกมาไม่ต้องอายใครก่อนดีไม่ต้องกลัวใครก่อน โจ๊กดีมากคุณคือผู้กล้า ครูเสี่ยงมานานแล้ว มาเราจะมาเริ่มร้องเพลงครูจะร้องให้ฟังก่อนรอบแรกแล้วโจ๊กร้องตามครูนะครับ one two three four Twinkle twinkle little star how I wonder what you are ไป
Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
โอ้
สุดยอดไปเลยโจ๊ก
ออกอัลบั้มแน่นะครับ
ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม อย่าไปยอมแพ้เขาสิ เขาทำได้พวกเราก็ทำได้ทุกคนงั้นเรามาเทสกันคนต่อไปใครดี น้องบิว จัดมา พร้อมไม่พร้อมไม่รู้แต่ครูพร้อม one two
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Like above the world so high, like a diamond in the sky.
Okay, girl.
Twinkle, twinkle, little star,
Uh-huh.
how I wonder what you are.
You can do it again, girl.
ยิ้มยิ้ม
แล้วคนต่อไปล่ะไม่ต้องไปชี้เขา นายนั่นเอง น้องอาร์ม one two three four
จิงโก้จิงโก้เลเดอร์สตาร์วันไลตอก็บลู
เน้อง โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ถือว่ามีความพยายามครับ คนต่อไป น้องแม็กแล้วกันจัดมาเลยแม็ก one two three four 5 yeah โอเค เพราะมากแม็กเก่งมาก
แม็กยังไม่ได้ร้องเลยค่ะ
อ้าวแม็กไป
ร้องสิแม็ก แม็ก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอ้าวเฮ้ยแม็ก
คุณแม่ครับรอด้วยครับ
เฮ้ย เพื่อนเป็นไรอ่ะเฮ้ย ใจเย็นดิไปไหนอ่ะ ครูก็ไม่ได้ร้องผิดนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีทำไมอ่ะตามเพื่อนกลับมาสิ เขาเป็นอะไรกัน
คุณแม็กมีอะไรหรือเปล่าครับ
เป็นอะไรบอกพวกเราได้นะ
ฉันไม่อยากร้องเพลง ไม่กล้าร้องเพลงแล้ว
ทำไมอ่ะ
กลัวร้องเพี้ยนหรือเปล่าครับ คุณไม่ต้องกลัวหรอก ทุกคนน่ะก็ไม่ได้เก่งเหมือนโจ๊กหรอกครับ
พวกนายไม่เข้าใจเราหรอก
ก็บอกมาสิจะได้เข้าใจ
มีอะไรก็บอกกันมาครับ
อืม
โธ่เล่นแค่นี้จิ๊บจิ๊บ ผมเนี่ยเคยโดนหนักกว่านี้อีก แต่คุณแม็กอย่าลืมนะครับ ที่เนี่ยไม่ใช่โรงเรียนเก่า ไม่มีใครรอคุณหรอกครับ อย่างที่ครูมิตรบอกนะครับร้องไปเถอะครับ ไม่ต้องสนใจคนอื่น
เรื่องแบบนี้ฉันเข้าใจ ก็เหมือนกับที่ฉันไม่กล้าทำอาหารน่ะ มันเป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้กับตัวเอง นายต้องหาจุดที่เปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้ได้นะ ไม่งั้น นายจะจมปลักกับความรู้สึกผิดแบบนี้ตลอดไป
วิชานี้คงขอผ่านละกัน
แม็ก ผมขอถามคุณหน่อย
ว่า
คุณชอบร้องเพลงไหม
เมื่อก่อนอะชอบ แต่ตอนเนี้ยไม่แน่ใจแล้ว หลังจากโดนล้อ
ถ้ามันเป็นสิ่งที่นายชอบจริงๆ นายก็ต้องทำมันได้ ก็เหมือนกับที่ฉันชนะตัวเองในการทำอาหารไง นายก็ต้องทำได้เหมือนกัน
ไหนๆก็ไหนละหนีเรียนกันลงมา มาเล่นบอร์ดเกมกันดีกว่า
ทำอะไรกันน่ะ เล่นบอร์ดเกมกันเหรอ
เปล่า
ไม่มีอะไร
บอร์ดเกมอะไรไม่มี
ไม่ต้องปิดเลย เราอะเคยเห็นพวกนายเล่นบอร์ดเกมทอยลูกเต๋ากันนะ ที่หลังโรงเรียน เราก็อยากจะเล่นบ้างอะ ไม่ต้องห่วงหรอกเราอะไม่ได้บอกใคร
นายเคยเห็นพวกเราเล่นบอร์ดเกมกันเหรอ
ใช่
แล้วตอนพวกเราเล่นอะเป็นยังไง
พวกนายก็เล่นกันตามปกตินี่แหละ แต่ลุ้นมากเป็นพิเศษ
มีอะไรแปลกๆ ตอนที่พวกเราเล่นเกมไหม
แบบโดนดูดเข้าไปในเกมอย่างเงี้ย
ฮะ อะไรนะ
พวกเราดูสนุกมากเลยใช่ไหม ตอนที่เล่นอะเราได้ดูจนจบหรือเปล่า
ถ้าพวกนายอยากรู้อะว่าพวกนายเป็นยังไงตอนเล่นเกม ก็ไม่ยากเลย เพราะเราอะถ่ายรูปไว้หมดแล้ว
ฮะ นายแอบเอามือถือเข้ามาในโรงเรียนเหรอ
เออเปล่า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 กล้องฟิล์มธรรมดาแบบออโต้เอาเข้ามาได้ เราอะชอบถ่ายรูป แต่ยังไม่ได้ล้างฟิล์มเลย ถ้าล้างแล้วจะเอามาให้ดูนะ แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะ
อะไรอ่ะ
ขอเล่นบอร์ดเกมด้วยสักครั้ง แค่ครั้งเดียว เราเห็นพวกนายเล่นสนุกกันจัง ถ้าพวกนายยอมอ่ะ เราสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ
งั้นพวกเราขอประชุมกันก่อนนะ
โจจะเข้าไปในบอร์ดเกมแบบพวกเราได้ปะ เขามีงวงช้างแบบเราด้วย
เราลองจับตัวเขาไว้ไหม เผื่อว่า มันอาจจะเป็นทางหนึ่งที่สามารถทำให้เขาเข้าไปในเกมแบบพวกเราได้
เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเขาเข้าไม่ได้ แปลว่า เขาก็คงเล่นอยู่ข้างนอก โอเคเราให้เล่น
คายไนท์ อัคนีสีฟ้า เสียงจากภายในจงเปล่งมันออกมา
ไม่ต้องตกใจนะโจ๊ก
นี่เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เกมนี้มันสุดยอดไปเลยอะ ลุยกันเลยสิ บิว อาร์มปะ
What's up brother sister gangster วัยรุ่น พวกเธอเป็นใครกันน่ะ มากันตั้ง4 คน ค้นหาที่ชัดๆ
ว่ายังไงคำใบ้
คายไนท์อัคนีสีฟ้าเสียงจากภายในจงเปล่งมันออกมา
เรามาดูกันซิว่าภารกิจของพวกเธอคืออะไร เดี๋ยวข้าขอถามเปียโนก่อนนะ โย ฮะ What's up? โอ้เธอหวานเจี๊ยบ รู้แล้ว สิ่งที่พวกเธอต้องทำคือการแต่งเพลงร้องสิ่งที่อยู่ภายในใจออกมา ถ้าทำสำเร็จเธอจะได้ไคยาไนท์เป็นรางวัลที่เป็นหินอัคนีสีฟ้าเยี่ยเยี่ย
ร้องเพลงเหรอเนี่ย อุตส่าห์หนีจากห้องเรียน มาเจอในเกมอีก
นายต้องทำนะแม็ก ไม่งั้นพวกเราจะไม่ได้อัคนี
อย่านึกถึงตัวเองสิครับแม็ก นายต้องสู้เพื่อเจ้าหญิงนะ
เราเล่นดนตรีได้ ให้เป็นหน้าที่ของเราเอง
เรา งั้นหากระดาษก่อนนะ มานี่
พวก เรา ต้อง ทำ ภารกิจ ให้สำเร็จ
แม็กช่วยกันคิดหน่อย ถ้ามันเป็นสิ่งที่นายรักจริงๆนายจะต้องทำมันให้ได้
แม่ครับเดี๋ยวผมช่วย เสียงห่วยแตกว่ะ
แกร้องอะไรของแกวะ โหร้องก็ไม่เป็น แบบเนี้ยเขาเรียกว่าแหกปากกันรู้ไหม
A B C D E F G
โอ้
คิดเสมอว่าเราไม่เคยเป็นที่ถูกใจทำอะไรก็ไม่ได้พี่ชายในสายตาพ่อแม่คงไม่มีเราอยู่ข้างในใจผมหดหู่เหมือนห้องที่ปิดไฟแต่มาในเวลานี้ก็พบเพื่อนที่จะลุยไฟกับเราได้ทุกที่ผมจะพูดเผยความในใจที่มีเหมือนได้รับพลังชาร์จแบตเตอรี่ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่ที่คอยห่วงใยแม่ผมล่อแรกที่ผ่านมาขอโทษที่ผมไม่เข้าใจว่ามีอีกหลายอย่างที่ผมจะต้องแก้
โอ้เจียพวกเธอมันแน่โอ้เจียพวกเธอมันเจ๋ง อ้าว นี่คือ คณีสีฟ้าหรือเรียกว่า ไคริช ข้าขอมอบให้พวกเจ้ามันคืออัคนีที่นำพาการเปล่งเสียงออกมาจากภายในจิตใจ รับไปเลย
ไปเอาสิอาม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พอเถอะครับ
คิดเสมอว่าเราไม่เคยเป็นที่ถูกใจทำอะไรก็ไม่ได้พี่ชายในสายตาพ่อแม่คงไม่มีเราอยู่ข้างในใจผมหดหู่เหมือนห้องที่ปิดไฟแต่มาในเวลานี้ก็พบเพื่อนที่จะลุยไฟกับเราได้ทุกที่ผมจะพูดเผยความในใจที่มีเหมือนได้รับพลังชาร์จแบตเตอรี่ ขอบใจนะโจ๊ก นายอะสุดยอดมากๆ
เรื่องแค่นี้อะสบายมาก
ใช่ ไม่เป็นไรเลย
แต่นายก็สุดยอดเหมือนกันนะแม็ก เนี่ยเป็นแรปเปอร์เลยเหลือฝึกอีกนิดเดียว
งั้น นายเก็บไคไนท์ไว้สิ เกมเนี้ย นายทอยลูกเต๋านี่
ขอบคุณนะ
ผ้าวะผ้าวะพวกเธอทำไมมาอยู่กันตรงนี้อ๋อ พวกเธอโดดเรียนวิชาดนตรีที่มีครูหล่อใจดีขนาดนี้เด็กโดดเรียนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนหยุดนะหยุดจะหนีไปไหนหยุดนะหยุดเข็นเดี๋ยวนี้หยุดเข็นครูเนี่ยหยุดเข็นเดี๋ยวนี้ หยุดเลย หยุด
นั่นมันของผมครับ
ก็ผมไม่ทราบ
พอได้แล้ว
พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่
ว่ายน้ำครับ
ผิด
ไม่ใช่ ต้องบอกผมใบ้สิ
ลืม
ครูคะ ช่วยด้วย
ให้จักรวาลได้ประจักษ์โชว์ให้ตระหนักรู้กันไปเลยเรื่องลุยเลอถนัดเราจะรวมหมู่อยู่รวมแก๊งแล้ววาดลวดลายให้สะบัดไม่กล้าไม่เก่งแต่แฝงความแกร่งจับมือท่องตามหาอัคนีปลุกพลังเพื่อนพ้องน้องพี่พิทักษ์ความดีทั่วจักรวาลด้วยพลังแห่งอัคนีด้วยพลังจากใจที่มีด้วยพลังทั้งหมดที่มีจะ tag team มุ่งไปในจักรวาล We are the gang of universe. Let's go to universe. สักกะดูสักกะเด มาสักกะดูสักกะเด Let's get it down. The gang of universe. Let's go to universe. สักกะดูสักกะเด Let's get it down.